เป็นมิวจนมิด อายุเท่าไหร่แล้ว
20
20มีแฟนยัง
ยังค่ะ
ไอพ่อมึงตาย
ไม่มีใครเอาอ่ะ
อะไรนะ
ไม่มีใครเอา
มึงอย่ามองข้ามมึงมองดีๆมองดีๆคนที่จะเอามึงมีเยอะ เอ๋ทำเป็นประชดประชันไม่ให้เอา เราเต้นสามชาติเนี่ย
เด็ด
อย่ามาเลยดิ โอ้มึงสากมากนะไอ้ แหมเมียสะบัดสะบิ้ง โอ้ไอ้ชัยไอ้เหี้ยกูจำมึงได้
ชื่อจริงเหรอเนี่ย
แหมทำเป็นไอ้กับกูชื่อเล่นชื่อชัย
ชื่อจริงอะ
คมสัน เหี้ยเมื่อก่อนต่อยมวยเหี้ยกูจำได้
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไอ้มด ลองเต้นสามชาติดิ
สามชาติ
เอ้ยไม่ใช่ บิว
มิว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 
บิว ไป กูจะเอามึงเว้ย ไม่ต้องชี้โป้ยชี้ป้ายหรอก
พี่ มันดัดฟันนะพี่
อะไรนะ
ดัดฟัน
เออมันดัดมึงก็ดัดนิสัยหน่อยนึง
เกี่ยวตรงไหนวะเนี่ย
เต้นสามชาติไปแต่ว่าแต่พี่โป๊กสอนอะ เดี๋ยวดูพี่ก่อนอะไรนะ
เต้นตามได้ไหม
เดี๋ยวให้พี่เอาก่อนจะเอาก่อนดีกว่า
เต้น
เนี่ยมึงเรื่องมากมึงอะ อะไรนะ
ขนาดเด้า
มันถนัดเต้นถนัดเด้า โอ้ขนาดในวัดมึงพูดอย่างนี้กูต้องเอามึงอะไรอย่างนี้ กูอุตส่าห์เซฟยาไปเนี่ยมึงก็โอ้โห ลองเต้นดูเต้นดูสามชาตินะ
ดูพี่เท่งก่อนดูก่อนดู
เดี๋ยวดูก็ตีเลย กูบอกเดี๋ยวดูก่อน ให้ดูก่อนแป๊บเดียว
ดูก่อนดูพี่เท่งเขาดู
เออ ดู
เมื่อกี้พี่จะทำอะไร
เต้นไง
จะไม่ตีมันเหรอ
เออ
ถ้ามันถูกเข้าไปทำไงอะ
อะไรนะ
ถ้ามันถูกเข้าไปทำไงอะ
เวรของมันเลยแหละ ไอ้เหี้ยคืนนี้กลับบ้านมึงเดินอย่างนี้เนี่ย เออ
ดูเขาดู
เดี๋ยว เออ
อ๋อ
ลองดู แป๊บนึงไปลองดูดิ อะไรนะ
เต้นด้วยกัน
เต้นด้วยกัน เอาเต้นด้วยกัน
เอาเต้นด้วยกันเต้นด้วยกัน
อะไรนะ
อายเขา
โอ้ยดูดำไม่มียังอายมึงเนี่ย แหมอายเขา เต้นพร้อมกัน เอาแล้ว ยั่วอย่างเงี้ยแม่เนาะแม่เนาะ อยู่ไม่ต้องเอาแล้ว ที่ผายโมโหเอาแม่งหมดเลย โอ้ยนึกกันได้ไม่หมดไม่หมดไม่หมด ไอ้เหี้ยลืมกูลืมตัว แม่ลืมตัวเลย โอเคเนาะขอบคุณมากใช้ชื่อแดนว่าอะไร
ลูกส้มแดนครับ
ลูกส้มแดนใช่ไหม ตีสี่ตีห้านี่ ลุกฝึกเต้นแล้ว แต่ละคนแต่คนจับต้นกล้วยกระเด้า สุดยอดมาก ผมแอบดูตีสี่เนี่ยกระเด้าก็ตักออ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 ก